ครั้งนี้เนี่ยพี่บัสหยิบอีกหนึ่งข้อที่เรียกว่าเป็นข้อยอดฮิตประจำสำหรับการสอบตำรวจเลยครับน้อง เรื่องนี้คือเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมาภิบาลนะเรื่องนี้น้องหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นกันดี แต่ไม่รู้ว่าประเด็นเวลามันออกข้อสอบเนี่ยมันออกอะไรบ้าง มันออกทั้งหมดอยู่สองแบบ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้น้องเห็นภาพพี่บัสเลยจัดข้อสอบมาให้ครับ เรื่องตัวหลักธรรมาภิบาลเนี่ยถ้าน้องอยากทำได้มีทั้งหมดอยู่สองประเด็นอ่าตั้งใจฟังนะ ประเด็นที่หนึ่งคือรู้ว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และอย่างที่สองคือรู้นิยามครับน้อง ว่าไอตัวย่อยๆเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อะไรบ้าง คราวนี้เนี่ยเพื่อให้น้องเกิดความเข้าใจพี่บัสขอสอนแป๊บหนึ่งโอเคไหมไปเดี๋ยวพี่บัสสอนให้ คราวนี้ครับน้องหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมันคือรูปแบบการปกครองนะครับที่ถ้าเกิดเราใช้หลักนี้เนี่ยในการปกครองเนี่ยแน่นอนครับน้องในองค์กรในหน่วยงานเนี่ยก็จะสงบสุข ทุกอย่างก็จะขับเคลื่อนในทางที่ถูกต้องขับเคลื่อนไปทางที่ดีโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเลยมีหกประเด็นแบบนี้ และนี่แหละคือจุดที่หนึ่งในการออกข้อสอบครับน้อง คืออะไรครับน้องนี่แหละหกตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ดังนั้นใครที่ยังไม่แม่นเรื่องนี้ หรือว่ารู้ว่าปีนี้สอบแน่ๆอยากสอบติดอย่าลืมแชร์เก็บไว้วันใกล้สอบน้องจะได้มาทบทวนโอเคไหมครับและคราวนี้ครับน้องประเด็นที่สองที่จะออกข้อสอบคือเรื่องนี้ คือเราจะต้องรู้ว่าเออจุดสังเกตเนี่ยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราใช้หลักธรรมาภิบาลในข้อไหน ให้เราดูแบบนี้ครับหลักคุณธรรมเนี่ยเป็นการพูดเกี่ยวกับคุณงามความดีนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นการพูดเกี่ยวกับความดีต่างๆเรื่องสิ่งที่ถูกต้องเรื่องเกี่ยวหลักนิติธรรมคือเกี่ยวข้องกับกฎหมาย การปกครองโดยมีระเบียบแบบแผน ถัดมาหลักความโปร่งใสอยากรู้ว่าหน่วยงานนี้มีความโปร่งใสไหมใช้ใช้การตรวจสอบครับนี่การตรวจสอบ ถัดมาครึ่งทางตัวที่สี่หลักความมีส่วนร่วมคือเปิดโอกาสให้ให้รับความคิดเห็นครับน้องพูดง่ายคือรับฟัง ข้อที่ห้าครับหลักความรับผิดชอบคืออะไรครับน้องคือการรู้จักหน้าที่ของตัวเอง และตัวสุดท้ายหลักความคุ้มค่าคือการที่ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับน้องอ่าพี่บัตรเขียนตรงนี้แล้วกัน ประโยชน์สูงสุดนี่ประโยชน์สูงสุดดังนั้นย้อนกลับมาที่โจทย์นิดนึงน้องจะได้เห็นภาพว่าเวลาน้องทำน้องวิเคราะห์แบบไหนดังนั้นเวลาน้องเจอโจทย์ข้อนี้ปุ๊บโจทย์ถามเกี่ยวกับอะไรน้องนี่ถามตัวย่อยดังนั้นน้องต้องหาประเด็นให้เจอน้องต้องหา keyword ให้เจออย่างอันเนี้ยเป็นการพูดประเด็นเกี่ยวกับอะไรน้องชูเรื่องกฎหมายครับดังนั้นการพูดเกี่ยวกับกฎหมายเราเลยตอบเป็นหลักนิติธรรมตอบข้อตอบข้อสองครับแค่นี้แหละนะครับยากไม่ยากไม่ยากเลยดังนั้นลุยอีกหนึ่งข้อกับพี่บาสครับมาลองดูข้อนี้โจทย์ข้อนี้เป็นไงเหมือนเดิมถามหลักธรรมาภิบาลอ่ะลองดูหน่อยข้อนี้ตอบอะไรอ่านโจทย์พร้อมกันครับเขาบอกว่าหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับใส่ใจในการบริการที่เป็นหัวใจหลักของร้านตนเองเนี่ยทั้งเสิร์ฟอาหารร้อนถึงมือลูกค้าไม่มีการรอให้นานและที่สำคัญใส่ใจในรายละเอียดดังนั้นน้องสังเกตว่าเป็นการพูดถึงพูดถึงหน้าที่อย่างหลักคุณธรรมใช่ไหมไม่ใช่ครับน้องคุณธรรมคือพูดเกี่ยวกับหลักความดีต่างๆแบบนี้เป็นต้นอย่างหลักนิติธรรมใช่ไหมน้องไม่ใช่นิติธรรมเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบต่างๆหลักการมีส่วนร่วมใช่ไหมก็ยังไม่ใช่ครับการมีส่วนร่วมคือการรับฟังความคิดเห็นและหลักความรับผิดชอบถูกไม่ถูกถูกต้องครับน้องตอบข้อตอบข้อสี่ครับเกี่ยวกับหน้าที่เห็นไหม ดังนั้นวิธีการทำเรื่องนี้เนี่ยจะถามว่าง่ายก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้น จะถามว่ายากเกินไปไหมก็ไม่ได้เกินไป ดังนั้นพี่บัสจะขอทิ้งโจทย์หนึ่งข้อเพื่อเป็นการฝึกความชำนาญของน้อง เวลาที่น้องไปเจอในข้อสอบเนี่ยน้องจะได้เก็บได้ แต่เหมือนเดิมนะวันนี้โค้งสุดท้ายเนี่ยโดยพี่บัสเนี่ยมีโครงการติวพิเศษนี่หน้าตาหน้าปกแบบนี้นะจะเป็นการชำแหละข้อสอบเก่า เรียกว่าเรียนกันแบบเข้มๆเนี่ยร่วม สิบ ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเรียนนะครับได้รับเอกสารแบบนี้ฟรีๆเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายในทุกกรณี ดังนั้นเนี่ยหากใครสนใจให้น้องเนี่ยพิมพ์คำตอบด้านล่าง ว่าโจทย์ที่พี่บัสถามน้องเนี่ยควรจะตอบอะไร เพราะนอกจากที่พี่บัสจะเฉลยให้น้อง ให้น้องเนี่ยแคปคำตอบส่งไปที่ ไลน์ แอด GURU POLICE น้องจะได้รับเอกสารนี้พร้อมกับชั่วโมงในการเรียน เพื่อให้การเตรียมตัวปีนี้ของน้องเนี่ยประสบความสำเร็จครับน้อง ยังไงพี่บัสเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้น้องนะ และใครได้ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ